ของภาพรวม การนำเข้านะครับที่จะมาเสนอให้เป็นข้อมูลนะครับ ในงวดของ 6 เดือนแรกหรือว่าครึ่งปีที่ผ่านมานะครับ ประเทศไทยมีการนำเข้าเหล็กนะครับอยู่ที่ 18,900 ล้าน US ดอลลาร์นะครับซึ่งมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 14.6% เทียบกับช่วงเวลาของปีที่แล้วนะครับ และถ้าดูในประเทศข้างเคียงนะครับที่เป็นอาเซียนต่างก็มีตัวเลขนำเข้าที่มี growth ค่อนข้างสูงนะครับ โดยอินโดนีเซียเนี่ยมีการนำเข้าอยู่ที่ 23 growth นะครับ growth rate อยู่ที่ 23.7% มาเลเซียอยู่ที่ 19.5 เวียดนามอยู่ที่ 18.8% และสิงคโปร์อยู่ที่ 34.9% นะครับตามลำดับนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของ demand ในประเทศนะครับ ในครึ่ง5เดือนแรกที่ผ่านมานะครับในประเทศเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมี demand อยู่ที่ประมาณ 5.3 ล้าน ตันนะครับซึ่งมีอาการตันเติบโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 10.6% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ สาเหตุหลักๆจากการ demand ที่เติบโตนะครับก็มาจากโครงการ ทางเมกะโปรเจกต์ของทางภาค รัฐบาลนะครับแล้วก็โครงการอสังหาริมทรัพย์ของทางภาคเอกชน และตลาดหลักที่ผลักดันให้มีการเติบโตนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตลาดในอาเซียน นะครับโดยประเทศไทยเองเนี่ยมียอดการส่งออก นะครับใน5เดือนแรกเช่นเดียวกันนะครับ โดย 37% ของการส่งออกเนี่ยจะไปอยู่ประเทศแถบอาเซียนครับ สไลด์ต่อไปนะครับเป็นการ forecast demand ของเหล็กทั้งปีนะครับในปีนี้นะครับโดยข้อมูลจาก K Research นะครับก็ยังวิวมองว่าการเติบโตของเหล็กในปีนี้เนี่ยยังสามารถเติบโตได้อยู่นะครับ โดยให้ตัวเลข growth อยู่ที่ประมาณ 6.4 ถึง 12.5% ทั้งปีนะครับหรือเทียบเท่า ปริมาณอยู่ที่ 15.6 ถึง 16.5 ล้านตัน ก็จะมียอดที่มี demand มากกว่าในปี 2011 นะครับ ที่อยู่ที่ 14.7 ล้านตันครับ สาเหตุหลักๆนะครับที่จะผลักดันให้มีการเติบโตก็คือ โครงการเมกะโปรเจกต์นะครับ แล้วก็อุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมเครื่องจักรนะครับแล้วก็นโยบายต่างๆของภาครัฐ รวมทั้งราคาเหล็กนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยมีฐานราคาที่ค่อนข้างต่ำก็จะทำให้เกิดแรงจูงใจในการลงทุนนะครับผม Section ต่อไปเป็น Performance Highlight ของบริษัทนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมสุทธิชัยสุรพัฒน์นะฮะ รองกรรมการผู้จัดการแล้วก็ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินนะครับ ผลการดำเนินงานในรอบ3เดือนนะฮะไตรมาส2นะครับก็ ตัว Gross Margin นะครับณ Q2 ปี55นี้นะฮะ บริษัทมี Gross Margin อยู่ประมาณ 8.72% นะครับเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี54นะครับที่มี Gross Margin อยู่ประมาณ 6.15% เป็นผลมาจาก ราคาขายเฉลี่ยเพิ่มขึ้นนะฮะจาก Q2 ปี54ที่อยู่ ประมาณ 19.50 บาทนะฮะ มาปัจจุบันณ Q2 ปี55อยู่ที่ประมาณ19ประมาณ20 บาทใน Q2 ปี55นะครับ ส่วนตัวดอกเบี้ยจ่ายนะครับดอกเบี้ยจ่ายณ Q2 ปี55เนี่ยลดลงนะฮะเนื่องจากอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลดลง นะครับเป็นผลจากการที่เรานำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ทางสถาบันการเงินที่เราก็เข้าไปเจรจาขอ ปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ และจำนวนเงินกู้ระยะยาวลดลงจากการผ่อนชำระตามปกตินะฮะณ Q2 ปี55ต้นทุนทางการเงินก็อยู่ที่ประมาณ 1.78% ของยอดขายนะครับ ส่วน productivity นะครับตัวการใช้อัตรากำลังการผลิตนะฮะ การใช้กำลังการผลิตเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับณ มิถุนาปี54นะครับอัตราการใช้ผลิตอยู่ประมาณ 57.71% ในขณะที่มิถุนาปี55นะครับณ Q2 ปี55เนี่ยอัตราใช้การผลิตอยู่ที่ประมาณ 61.64 นะครับโดยเมื่อเทียบทั้ง Q ทั้งงวดครึ่งปีนะฮะปี55เทียบกับ54เนี่ย กำลังการผลิตณปี55เราผลิตอยู่ที่ประมาณ 140,000 ตันนะฮะส่วนในปี54เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 130,000 ตันเพิ่มขึ้นประมาณ 10,000 ตันนะครับ ตัวรายได้นะครับรายได้ ปีตัวปี54เทียบกับปี55นะครับ จากกราฟนี้จะเห็นว่า ตัวเลขยอดขายเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับทั้ง Q ตัวยอดรวมนะครึ่งปีแรกนะครับ6เดือนแรก อย่างปี54อยู่ที่ประมาณ 2,780 ล้านนะครับแล้วก็ปี55อยู่ประมาณ 2,780 ล้านก็ เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสาเหตุที่เพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนี่ราคาของปี54กับ55นะครับไม่ได้แตกต่างกัน นะฮะแล้วก็ปริมาณการขายก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ นะครับ ตัว Gross Margin แล้วก็กำไรสุทธินะครับ ถ้าสังเกตเทียบของครึ่งปีแรกของปี54กับปี55เนี่ยจะเห็นว่าตัว Gross Margin นะครับ แตกต่างนะครับปี54อยู่ที่ประมาณ 8.54% ปี55อยู่ประมาณ 6.13 นะครับอันนี้เป็นผลจากราคาเฉลี่ยนะครับราคาเฉลี่ยของปี54เนี่ย นะทั้งปีเนี่ยมากกว่าปี Gross Profit ของปี Gross Margin ของปี54เนี่ยนะครับมันเกิดจากว่าราคาเฉลี่ยของปี54มันปรับเพิ่มมากกว่าปี53อยู่ประมาณ2บาทต่อกิโล นะครับแต่ว่าราคาเฉลี่ยของปี55เทียบกับปี54เนี่ยราคาของปี55เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นแค่30สตางค์ นะครับต่อกิโลนะครับมันก็เลยทำให้ตัว Gross Margin เนี่ยมันปรับลดลงหรือพูดอีกอย่างนึงในตรงกันข้ามนะครับก็คือว่าราคาเศษเหล็กเนี่ย ของปี54นะครับ ปรับเพิ่มขึ้นน้อยกว่าราคา billet ของปี54นะครับในขณะที่ปี55ราคา billet ของปี55เนี่ย นะครับ คงที่แต่ว่าราคาเศษเหล็กของปี54เนี่ยปรับเพิ่มปี55เนี่ยปรับเพิ่มขึ้น ในอัตราที่มากกว่า นะครับก็เลยทำให้ Gross Margin ของครึ่งปีแรกของปี55เนี่ย ลดลงจากปี54นะฮะ ส่วนทางด้าน Current Ratio นะครับ ครึ่งปีแรกเมื่อเทียบกับปี54นะครับปรับลดลงเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นผลมาจากว่า หลังจากที่เราเข้าตลาดนะครับแล้วก็ เหมือนกับว่าเพิ่มแหล่งเงินทุนก็เลยไป นำเงินสดบางส่วนเนี่ยไปวางค้ำประกัน นะครับหาวงเงินสินเชื่อนะครับก็ได้รับ วงเงินจากทางฐานแบงก์ฐานไทยเนี่ย ให้การสนับสนุนมาก็ใช้เงินฝากเนี่ยเป็นตัวค้ำประกันนะครับมันก็เลยทำให้ตัว Current Ratio เนี่ยปรับตัวลง นิดนึงนะฮะส่วน DE นะครับก็เป็นผลมาจากการจ่ายเงินปันผลของผลประกอบการปี54นะครับก็เลยทำให้ตัวเลข DE เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับจาก 1.47 เป็น 1.53 ตัว ROA นะครับ Return on Asset นะครับ ที่ปรับลดลงนะฮะจากปี54เนี่ยอยู่ที่ 5.88 นะแล้วก็ครึ่งปีแรกของปี55อยู่ที่ 4.42% เนี่ยเป็นผลมาจาก จำนวนลูกหนี้การค้าและก็สินค้าคงเหลือที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ อาจจะทำให้ตัวอัตราการหมุนเวียนของสินทรัพย์หมุนเวียนหรือตัวสินทรัพย์เนี่ยมันช้าลงก็เลยให้ทำให้ผลตอบแทน จากการลงทุนในสินทรัพย์เนี่ยมันลดลงนะครับ ส่วน ROE นะครับ Return on Equity นะฮะก็ ปี54เทียบกับปี55ก็ปรับตัวลดลงเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นผลมาจากราคา billet นะครับในปี55ปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าราคา scrap ในปี ปรับตัวขึ้นน้อยกว่าก็เลยทำให้ตัว gap ของกำไรขั้นต้นเนี่ยหรือ G Gross Margin เนี่ยมันลดลง นะครับ ก็ อันนี้สรุปผลการดำเนินงานของ Q2 ปี 55 นะครับในรอบ3เดือนครับ ใช่ ครับท่านนักลงทุนมีคำถาม เชิญได้เลยนะครับ